ได้เห็นงานฉลองครบรอบ 100 ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน การเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่มากนะคะ คุณเทพชัยคะแต่ว่าหัวใจของงานก็น่าจะเป็นสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยแหละค่ะ
เป็นสุนทรพจน์ที่คงต้องวิเคราะห์กันเกือบทุกคำนะครับเพราะว่ามันมีความหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารถึงความมุ่งมั่นของสีจิ้นผิงและพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับในการที่จะยืนหยัดต่อแรงกดดันทั้งหลายจากประเทศตะวันตก ไม่มีการเอ่ยชื่อประเทศไหนเฉพาะขึ้นมาในสุนทรพจน์ของสีจิ้นผิงนะครับแต่ว่าชัดเจนมากนะครับว่า
朋友们，
หลายส่วนของสุนทรพจน์ครั้งนี้นะครับมีการมุ่งไปที่ข้อกล่าวหาและก็แรงกดดันจากประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศตะวันตกภายใต้การนำของสหรัฐนะครับที่พยายามจะหยิบยกเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องประชาธิปไตย
今天在中国共产党历史上，在中华民族历史
แล้วก็เรื่องของไต้หวันขึ้นมาเป็นประเด็นในการกดดัน
是中华民族的
แล้วก็ทำในสิ่งที่จีนมองว่าเป็นความพยายามที่จะปิดล้อมจีน
伟大光荣。党
และแน่นอนนะคะในโอกาสสำคัญแบบนี้
弘扬伟大建党精神，
100 ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ทำงานต่อเนื่องมายาวนาน
在长期奋斗
ก็ต้องเริ่มการกล่าวสุนทรพจน์
构建起中国共产党人的
เพื่อที่จะพูดถึงความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะคะซึ่งถือว่าเป็นแกนในการบริหารประเทศ
精神品锤炼出鲜明的政治
การฟื้นฟูประเทศ
立场，
และสีจิ้นผิงก็ระบุถึงบทบาทนี้ที่ช่วยนำพาให้ประชากรจีน
在新时代坚持和发展中国特色社会
1,400 ล้านคนได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่
历史进程中，
ของพรรคคอมมิวนิสต์และความเป็นชาติจีนค่ะ
中国共产党一经诞生，就把为中国人民谋幸福、为中华民族谋复兴确立为自己的初心使命。100年来，中国共产党团结带领中国人民进行的一切奋斗、一切牺牲、一切创造，归结起来就是一个主题：实现中华民族伟大复兴。
และเมื่อพูดถึงประวัติศาสตร์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับสีจิ้นผิงก็พยายามที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่สีจิ้นผิงนั้นเชื่อว่าเป็นตัวบ่งบอกความเป็นจีนนั่นก็คือสีจิ้นผิงบอกว่าคนจีนไม่เคยรังแก กดขี่หรือทำให้ใครในประเทศอื่นๆตกเป็นทาส พวกเราไม่เคยทำอย่างนี้ในอดีต จะไม่ทำอย่างนี้ในเวลานี้และจะไม่ทำอย่างนี้ในอนาคตนะครับนี่เป็นคำประกาศชัดเจนนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าคงจะ หมายถึงสิ่งที่จีนกำลังเผชิญอยู่แล้วก็มองว่าเป็นความพยายามของหลายประเทศในตะวันตกนะครับที่จะกดดันจีนหรือเข้าข่ายรังแกจีนสีจิ้นผิงก็เลยพยายามจะเตือนนะครับว่าในอดีตเนี่ยภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์100 ปีเต็มๆเนี่ยจีนไม่เคยไปยุ่งกับใครไม่เคยรังแกใครนะครับหรือว่าพยายามที่จะทำให้ใครในประเทศไหนๆตกเป็นทาสของจีนนี่ก็ถือว่าเป็นการตอบโต้จากสีจิ้นผิงแล้วครับ
สำหรับท่านผู้นำจีนก็คงจะรับรู้ดีนะคะว่าทุกคำพูดที่ออกมาในสุนทรพจน์ที่ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงจะถูกวิเคราะห์อย่างถี่ยิบเลยนะคะคุณเทพชัย
着力建设德才兼备的
แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญจริงๆที่จะได้สื่อสารอุดมการณ์ของพรรคอนาคตที่เกิดขึ้นและแนวทางที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปโดยเฉพาะครั้งนี้นักวิเคราะห์ก็มองว่าดูเหมือนจะใช้คำพูดที่แข็งกร้าวและท้าทายไม่น้อยถึงแม้จะไม่ได้ระบุประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะและมีบางตอนนะคะที่ย้ำถึงการเสริมสร้างกองกำลังด้านความมั่นคงของจีนว่าเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างมากและจีนก็จะเดินหน้าเรื่องของการสั่งสมกองกำลังทางทหารอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
高素质干部队伍。以史为鉴，开创未来，必须加快国防和军队现代化。强国必须强军，军强才能国安。人民军队为党和人民建立了不朽功勋，是保卫红色江山、维护民族尊严的坚强支柱，也是维护地区和世界和平的强大力量。
และสำหรับเรื่องอธิปไตยของประเทศจีนมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ย้ำแล้วว่าฮ่องกงและมาเก๊าเป็นส่วนหนึ่งของจีนและก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ย้ำความสำคัญของไต้หวันด้วยค่ะคุณเทพชัยค่ะ
ไต้หวันเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งแหละครับที่อยู่ในสุนทรพจน์ของสีจิ้นผิง เพราะอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับว่าก็มีความพยายามจากหลายประเทศในตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับที่พยายามจะชูเรื่องไต้หวันเนี่ยขึ้นมากดดันจีนนะครับ สีจิ้นผิงพูดชัดเจนนะครับในสุนทรพจน์ที่กล่าวในโอกาสที่ครบรอบ100 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนว่า
家安全
การรวมชาติก็ถึงหมายถึงการรวมไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่นั้นเป็นพันธกิจที่มั่นคงของจีน
法，维护国家安全，
แล้วก็สีจิ้นผิงก็เตือนนะครับว่าอย่ามาดูแคลนความมุ่งมั่น
维护社会
และความตั้งใจของชาวจีนในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนครับ
新的征程上，我们要牢记
ความหมายของสีจิ้นผิงก็คือว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องไต้หวันเป็นอันขาดเพราะว่ายังไงยังไงนั้น
打倒必须自强的道
มันเป็นความมุ่งมั่นนะครับเป็นพันธกิจที่มั่นคงของจีนในการที่จะ
理，增强全面从严治党
เอาไต้หวันเนี่ยกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของจีนเหมือนกับที่เคยเป็นในอดีต
永远在路上的政治
ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ย้ำนะคะว่าจะไม่ยอมให้มีอิทธิพลจากฝ่ายใดมาทำให้ไต้หวันได้รับเอกราชเพราะว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนค่ะ
以党的政治建包括两岸同胞在内的所有中华儿女，要和衷共济，团结向前，坚决粉碎任何台独图谋，共创民族复兴美好未来。
任何人都不要低估中国人民捍卫国家主权和领土完整的坚强决心、坚定意志、强大能力。
ในโอกาสที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครบรอบ 100 ปีนะครับก็เจอแรงกดดันจากหลายประเทศโดยเฉพาะจากตะวันตกเนี่ยมากอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ระบอบสังคมนิยมของจีนก็ถูกตั้งคำถามมากนะครับ มีอดีตผู้นำของอเมริกาหลายคนนะครับที่เรียกระบอบสังคมนิยมของจีนว่าเป็นภัยคุกคามที่เป็นอันตรายต่อโลกเสรีนะครับแต่ว่าในสุนทรพจน์วันนี้ของสีจิ้นผิงก็พูดชัดเจนนะครับว่าระบอบสังคมนิยมเท่านั้นที่จะรักษาประเทศจีนไว้ได้ และระบอบสังคมนิยมลักษณะเฉพาะแบบจีนเท่านั้นที่จะช่วยพัฒนาประเทศจีน ชัดเจนนะครับว่าสีจิ้นผิงมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ายังไงยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับระบอบสังคมนิยมก็จะอยู่คู่กับประเทศจีนต่อไปแต่ว่าจะเป็นระบอบสังคมนิยมที่มีลักษณะเฉพาะแบบจีนเท่านั้น
และเรื่องนี้ก็คงจะทำให้ทางสหรัฐเองก็จับตามองต่อไปอย่างแน่นอนนะคะคุณเทพชัยเพราะว่าเมื่อพูดถึงการแข่งขันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่ขับเคี่ยวกันในระดับโลกก็คงไม่ได้เห็นการต่อสู้กันอย่างเข้มข้นเท่ากับระหว่างสหรัฐและจีน และอีกด้านหนึ่งถ้ามองไปอนาคตของประเทศจีนเองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็คงจะรู้นะคะว่าก็ต้องอาศัยพลังของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ที่ถ้าไปถามกันตรงๆทุกวันนี้ก็อาจจะมีอุดมการณ์ไม่ได้เข้มข้นเหมือนแต่ก่อนแล้วก็เป็นได้นะคะแต่ว่าในสุนทรพจน์เนี่ยย้ำเลยว่าพลังของคนรุ่นใหม่ที่จะยึดมั่นในอุดมการณ์แบบมาร์กซิสต์ตรงนี้แหละที่จะช่วยเชิดชูการทำงานของพรรคและช่วยในการฟื้นฟูชาติจีนต่อไปค่ะ
未来属于青年，希望寄予青年。100年前，一群新青年高举马克思主义思想火炬，在风雨如晦的中国苦苦探寻民族复兴的前途。100年来，在中国共产党的旗帜下，一代代中国青年把青年奋斗融入党和人民事业，成为实现中华民族伟大复兴的先锋力量。中国共产党团结带领中国人民和中国人民
การกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าผู้คน 70,000 กว่าคนนะครับที่จัตุรัสเทียนอันเหมินก็ถือว่าเป็นเวทีของสีจิ้นผิงแหละครับที่จะประกาศความเป็นผู้นำที่มีความเด่นชัด
以英勇顽强的奋斗中的精神力量。
ในฐานะที่เป็นทั้งประธานาธิบดีเป็นเลขาธิการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการการทหารกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศจีนขณะนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่สีจิ้นผิงพูดก็จะถูกสื่อออกไปอย่างทั่วโลกนะครับว่าจากนี้ไปจีนจะมีวิธีการมีแนวทางการเดินต่อบทบาทของตัวเองแล้วก็ต่อบทบาทที่จะมีในโลกนี้อย่างไรบ้างนะครับในช่วงเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณณัฐาท่านผู้ชมครับก็เป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองโอกาสสำคัญนะครับที่ครบรอบ100
中国
ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศเกือบทุกเมืองใหญ่ๆของจีนก็เต็มไปด้วยการเฉลิมฉลองสีสันนะครับสีแดงก็เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะสีแดงนั้นก็เป็นสีของสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน มีการฉายภาพยนตร์ตามโรงหนังต่างๆนะครับเชิดชูประวัติของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับคุณความดีทั้งหลายที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ทำให้กับประเทศนะครับ มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆที่มีความหมายในเชิงประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมกับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลจีนจึงพยายามอย่างมากที่จะให้ประชาชนทุกส่วนมีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองครั้งนี้แล้วก็ทุกครั้งที่สีจิ้นผิงพูดถึงเรื่องผลงานหรือว่าอนาคตของพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็จะมีการพูดถึงคำว่าประชาชนจีนตลอดเวลานะครับ สีจิ้นผิงก็คงต้องการที่จะให้คนจีนมีความรู้สึกว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับประชาชนนั้นเป็นส่วนเดียวกัน
เป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญนะคะเพราะว่าเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นแกนกลางในการบริหารประเทศกลุ่มความเป็นผู้นำและการตัดสินใจในเชิงนโยบายต่างๆยิ่งเมื่อประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ดำรงตำแหน่งสำคัญซึ่งก็ถือว่าเป็นคีย์แมนของประเทศเพราะฉะนั้นความเป็นพรรคย่อมสำคัญอย่างยิ่งยวดนะคะและก็ฉายภาพถึงความผูกพันกับประชาชนเวลาที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวสุนทรพจน์บางช่วงบางตอนนี้พอถูกใจประชาชนคนก็ปรบมือกันอย่างเสียงดังทีเดียวนะคะคุณเทพชัยก็เห็นถึงความสนอกสนใจของประชาชนต่อเนื้อหาที่ท่านผู้นำสื่อสารออกมาในครั้งนี้ค่ะแต่ว่าโจทย์ท้าทายของพรรคคอมมิวนิสต์เองก็น่าจะยังมีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการบริหารภายในการกระจายอำนาจไปยังพื้นที่ต่างๆในประเทศจีนรวมถึงบทบาทมุมมองของคนรุ่นใหม่ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าน่าจะแตกต่างจากรุ่นที่แล้วมาภายใต้บริบทโลกที่ในช่วงเวลานี้เห็นการขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นนะคะ
不负党和人民的殷切希望。同全
ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากสื่อมวลชนตะวันตก
国各族人民一道，
ก็คือคำพูดของสีจิ้นผิงที่ชัดเจนมากนะครับว่าเป็นการตอบโต้แรงกดดันจากประเทศตะวันตกนั้น
庆中国共产成立100 周年。
สีจิ้นผิงประกาศในสุนทรพจน์นะครับว่า จีนไม่รังแกใคร แต่ว่าใครอย่ามารังแกจีนก็แล้วกัน เพราะถ้าใครคิดจะมารังแกจีนนั้นก็ต้องปะทะกับกำแพงเหล็กที่สร้างโดยคนจีน 1,400 ล้านคนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นคำพูดที่ชัดเจนในตัวมันเองเลยนะครับว่าจากนี้ไปจีนจะมีปฏิกิริยาอย่างไงจากแรงกดดัน
维护
ที่จีนมองว่าเข้าข่ายปิดกั้นจีนจากประเทศต่างๆ
中国共产党百年奋斗。